พระเขี้ยวแก้ว เป็นอะไรทั้งหลายอย่างใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็เกิด โกลาหล จะลบลาข้าวฟันกันนะยกทัพมาขี้ทัพ
น่าจะ
เอาละอ่า
น่าน่าจะแปดทับครับเพราะว่าแบ่งเป็นแปดส่วนครับ
ฮะ
แบ่งเป็นแปดส่วนน่าจะแปดทับ
เอาละเอาละอันนี้ไอ้ที่แทงไม่ถูกก็เห็นเนี่ยวัว เดี๋ยวหกเดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวแปดเนี่ยเอาไว้มาชัวร์ๆเอาวันนี้ตอบได้เอาพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ ก็ยกทัพมาโทนพราหมณ์ เป็นผู้แบ่ง ส่วนของพระบรมสารีริกธาตุพระกันตธาตุพระเขี้ยวแก้ว นี่ในพุทธประวัติท่านว่าไว้อย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็พอกำลังเผลอๆก็ ไม่ได้ขโมย แต่ก็เรียกว่าขมายอ่าคือเลี่ยงสักหน่อย คือมีจังจิตเป็นกุศล โทนพราหมณ์สามารถพูดได้ว่า ผมไม่ได้ขโมยผมขมายอ่านะขมายไปชิ้นหนึ่งไว้บน มวยผม ใช่ว่าจะตามตำราว่างี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
อ่าใช่แล้วนะใช่เปล่า
ตามตำราบอกว่าอยู่ในผ้าโพกศีรษะ
ผ้าโพกศีรษะผ้าโพกผ้าโพกศีรษะใช่ไหมจ๊ะ เอาละเอาละไปค้นมาวันพรุ่งนี้นะเอาเป็นว่าอยู่บนศีรษะนะจะอยู่ในโพกหรืออยู่ในมวยกันแล้วแต่นะ อยู่บนศีรษะ ตอนนี้เลยจ้ะ เป็นบุญของพระอินทร์ ตอนแรกเป็นบุญของพระบรมโพธิสัตว์ บรรดาในพระอินทร์ต้องมารับ พระเกศ เส้นผมไป นะ สับสนไหม แต่ตอนนี้จะเป็นบุญของพระอินทร์แล้วแหละตอนนี้ พระอินทร์เนี่ย โอ้ มาแล้วเห็นแล้วโทนพามขมายไว้บนศีรษะ <laughs> มาอลังการแบบเดิมเลย นะ โดยขบวน อิสริยศเกียรติยศอะไรต่างๆเนี่ยนะ มีทั้ง อะไรบ้าง ดุริยางค์ ธง ดอกไม้ ฉาก ราชรถอ่าจ้ะเดี๋ยวทัวร์หลายๆครั้งจะได้คล่องอีกหน่อยเราจะได้คุ้น เวลาไปขึ้นชั้นดุสิตชนิดอ๋อง่ายแล้วอ่าเราเรียนรู้ชั้นดาวดึงส์มาเยอะแยะแล้ว จะได้ง่ายนะจ๊ะ มาเลยโอ้โห ยาวเหยียดมาถึงพื้นมนุษย์นี่ยาว ชาวสวรรค์ชั้นอื่นมาเลยเพิ่งเห็นการพนมมือของชาวสวรรค์ชั้นอื่นนี่แหละแต่อยู่ไกลๆ โอ้โหมาเนี่ย พระอินทร์ก็ยืนอยู่กลางอากาศ ถือพาน นะพานที่สวยมา สวยมากเลย อธิษฐานจิต ว่า ถ้าจะเป็นบุญของข้าพเจ้า ที่จะได้อัญเชิญสิ่งนี้ เอาไว้เป็นที่สักการะบูชา ของหมู่ทวยเทพทั้งหลายแล้วก็ ขออัญเชิญเสด็จพระเขี้ยวแก้ว มาประดิษฐานในพานนี้ ตรงนี้ตรงข้ามกับที่เคยได้ยินเลยนะที่เป็นลงมาคว้าวในมวย ไม่ใช่วิสัยผู้มีฤทธิ์ และผู้สั่งสมบุญประการก่อน อธิษฐานจิต พระเขี้ยวแก้วนั้นท่านก็เลยเสด็จไปเออ ไปอยู่ในพานของพระอินทร์พระอินทร์ก็ถือเทินหัวไปอีกอ่าอย่างนั้นแหละ เคารพมากนะเคารพมากเทินไปเลยตอนนี้ทวยเทพทั้งหลายต่างก็ ประคองอัญชลี เต็มเลยในตอนนี้นะ โอ้ตลอดทาง แล้วไม่ใช่ประคองอัญชลีอย่างเดียว ออกมาจากวิมานกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เยอะแยะ ไปถึงก็ ลัดไปเลยนะ จำถนนวงแหวนรอบพระนครได้ไหม
อ๋อ รอบโดยรอบ
ได้นะ สมมุติชื่อว่าเป็นถนนราชดำเนินดาวดึงส์
อ๋อ ราชดำเนินดาว
เพราะเป็นทางเสด็จของพระอินทร์เวลาจะตรวจพระนคร ดูวิมานดูเขตต่างๆจะทรงช้างเอราวัณในตรงถนนตรงนี้ แล้วก็อย่านึกว่ามันแคบเหมือนถนนราชดำเนิน ที่ในเมืองมนุษย์ ใหญ่มาก ขบวนเป็นโกฏเป็นหลายๆโกฏก็ผ่านได้อย่างอลังการเลยเนี่ย ประทักษิณรอบพระนครสามรอบ ตรงนี้โอ้โหออกมากันหนาแน่นเลย ทวยเทพทั้งหลาย ถือพานดอกไม้ พอพูดคำว่าพานดอกไม้เนี่ยภาพในใจของเราเป็นนึกว่า แค่นี้
งานนี้
ใช่ไหมถือ ไม่ใช่เลย แต่ละพานเนี่ย บริวารทั้งห้าคนถือ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นมันใหญ่แค่ไหน ใหญ่มากนะจ๊ะ ห้าก็มีสิบก็มี มีเนี่ยห้ามั่งหกมั่งเจ็ดมั่งแปดเก้าสิบเรียกว่าที่มีสัตว์ใหญ่ก็จะพานใหญ่สัตว์น้อยก็พาน ลด หย่อนกันลงมา บริวารก็ จะถือกัน นะถือเรียงรายตลอด รอบถนนราชดำเนิน ดาวดึงส์นะ นึกออกไหม รอ แล้วก็เทวดา ชั้นอื่นก็จะอยู่รอบนอกเพราะนี่เป็นบุญของพระอินทร์ จิตเป็นกุศลแล้วตอนนี้ ที่จิตเป็นกุศลเพราะตอนนี้ท่านเป็นพระโสดาบันแล้วเป็นพุทธศาสนิกชน และเป็นพระอริยบุคคลด้วย จึงมีกุศลศรัทธามาก นะตอนนี้นะ แต่ตอนแรกนั้นยัง ยังไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนเพราะพระพุทธเจ้ายังไม่บังเกิดขึ้นมีแต่พระบรมโพธิสัตว์ ทีนี้ก็ถือพานดอกไม้กันเยอะแยะ ก็โปรยดอกไม้ ภาพในใจของเราเนี่ยโปรยดอกไม้ไหนยืนสิเออ อันไหนโปรยให้สวยที่สุด อ่า โอ้ยข้าวขึ้นเต็มเลย เอามันก็อ่า เหมือนหว่านข้าวเนี่ยนะแต่ของเขาไม่ใช่ บางทีเราเห็นโปรยออกมาอันนั่งคุกเข่าหาอันไหนนั่งคุกเข่าสิ นั่งสวยๆอ่ะโปรย ไม่ใช่อีกเหมือนกันอ่า อย่างนั้นเหมือนกับอะไรล่ะ โปรยข้าวเปลือก ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ ไม่ใช่เทวดา เมื่อบริวารถือกันพานมาแล้วเนี่ย โอ้ดีจังเลย เขาก็เจ้าของวิมานก็จะ กอบดอกไม้ แล้วก็ กระดกมือนิด ดอกไม้ที่ก็ไปลอยในกลางอากาศ
อืม
ของเราลอยของเราโยนแล้วหล่น ใช่ไหม
ครับผม
ลอยเยอะแยะเลยเนี่ย คิดดูเป็นลานๆเป็นโกดโกดเทวดาเนี่ยหลากสีเลยแล้วดอกไม้แต่ละชนิดก็อย่าลืมว่ามีรัศมีทั้งนั้นใช่ไหม ก็จะลอยในอากาศลอยเหมือนเราขึ้นไปพนาวัดแล้วเราเป่าลูกโป่งไง
ครับ
เป่าฟองไงลอยใครขึ้นพนาวัดมันใครเคยขึ้น ใครเคยเป่าบ้าง อ่า เห็นไหมมันลอยไอ้อย่างนั้นแหละลอยคล้ายๆอย่างนั้นแต่สวยกันนั้น ลอยดอกไม้ก็จะลอย แล้วไปบอมบอมไม่ดีนะ เออนิดหนึ่ง ที่ลูกหลานเขาสวยเวลาเขาทำแล้วมันสวยมากๆเลยเอาไปบอมบอมไม่ได้ดีเลย นะจ๊ะเอาบอมบอม ลอยดอกไม้ก็จะลอยในอากาศเต็มบนประทักษิณสามรอบ สามรอบ สามรอบแล้วไปที่ไหนต่อเราจะเอาไงดี ดูดูเวลาเลยฮะ ฮะ
ไปอีกหน่อย
เอาไปหน่อยนะโอเค แหม คือถ้าหยุดตรงนี้หลวงพ่อว่านั่งหลับหรือนั่งไม่หลับ เออ ไปโน่น นิลุบลวัน
อืม
เอาอยู่ตรงไหนอันนี้ลุบลวันเอาละ
ตะวันออกเฉียงใต้
เอาเอาพร้อมๆกันสิ
ตะวันออกเฉียงใต้
หน้าตะวันออกเฉียงใต้นะจ๊ะ เอ๊ะเก่งแฮะลูกใครเอ่ย
ลูกพระราช
อ้าวเก่งมาก ดีจ้ะดีจ้ะเออดีมาก ก็ไปนิลุบลวัน ทิศตะวันออกเฉียงใต้ สวนบัวเขียว ใช่ไหมจ๊ะ ก็ไปถึงโอ้โหตอนนี้เทวดาไปเต็มไปหมดเลยแหละตอนนี้ ก็ไปกำหนดลาน ขอบเขต พระอินทร์พร้อมด้วยพระสหายสามสิบสอง และก็พระวิษณุกรรมหนึ่ง
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องประวัติของพระวิษณุกรรมอีกมาจากไหน
อ๋อ
แต่ไม่เล่าวันนี้เดี๋ยวมันจะยาวไป เอาเอาวันอื่นนะ ก็กำหนดขอบเขต กำหนดขอบเขต ท่านก็จะท่านอย่างนี้ โอ้โหกว้างมากเลยให้เป็นที่โล่ง ตรงนั้นให้โล่งว่าง กะจุกันไม่ได้ทีนึงโกดเป็นโกดเป็นสิบโกดอะไรงั้นน่ะ
โอ้
จุชาวสวรรค์ไม่ได้ขนาดนั้นพร้อมทั้งบริวาร โกดมันก็สิบล้านอยู่เลย
ลา
ล้านก็เยอะเลยใช่ไหม
ครับ
สิบล้านก็เยอะเลยนะ
ครับ
นี่หลายโกดเนี่ย
โอ
อ่า
้
เรียกว่าเยอะแยะไปหมดเลยกำหนดลานกว้าง แล้วก็ ไม่น่าสนใจเลยเนี่ย ท่านก็จะนั่งล้อมรอบเป็นวงกลม รอบลานนั้นน่ะเส้นขอบรอบวง
อ๋อ
ขอบวงรอบของลานนั้นนะ
ครับ
จะแบ่งออก เป็นช่องๆจะเรียกว่าช่องอะไรดี เอาว่าให้มันลงได้สามสิบสามก็แล้วกัน
อ๋อ
พระอินทร์อยู่ขอบอยู่ตรงขอบนะ
ครับ
อยู่แล้วก็เรียงไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามสิบสาม
อ๋อครับผม
กะระยะนั่งเท่ากัน นึกออกไหมตามทันไหม
นึกออกครับ
อ่า แล้วก็ล้อมด้วยราชวัตร
อืม
รู้จักราชวัตรไหม
ราชวัตรไม่ไม่ไม่รู้
ไม่รู้จัก
ครับ
ไม่รู้จัก ราชวัตรน่ะราชวัตรก็คือราชวัตรเนี่ย เคยเห็นไหมราชวัตรฉัตรธงที่เขาเอาไม้มาตีกันอย่างเงี้ยเงี้ยขัดกันเงี้ย
อ๋อ
อืม เป็นแผงเงี้ยนะ ไขว้กันอย่างเงี้ยไขว้กันไปเรื่อยๆนึกออกไหม นึกออกไหมเดี๋ยวจะเอาไว้ในวันหลังทำเป็นตัวอย่างดู ราชวัตรนะ
ครับครับ
ราชวัตรไม่รู้จักราชวัตรบ่
เข้าใจครับ
ฮะ
นิมนต์
รู้แล้วใช่ไหมเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
นิมนต์มาต่อได้
เออ เออรู้ไม่รู้รู้ไปก่อนนะเอาว่าเป็นราชวัตร
ครับ
แม่นะเป็นรั้วนะ
ครับ
แล้วก็ ฉัตรธง
อ๋อ
อ่าราชวัตรฉัตรธง ก็จะอยู่ข้างหน้าพระสหายทั้งหมดเลย
อืม
นะแล้วก็พระอินทร์พระสหายสามสิบสองรวมแล้วเป็นสามสิบสามไง
ครับผม
กำหนด เป็นราชวัตรฉัตรธงอยู่ข้างหน้าเลย
ครับ
แล้วก็มีตั่งนั่ง
ล่าง
นั่งเป็นฟูกเป็นอะไรต่างๆก็นั่งสวยๆเลย
ครับ
ล้อมราชวัตรนี่ล้อมหมดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ฉัตรธงเป็นช่วงๆข้างหน้าของ พระสหายกับของพระอินทร์
ครับ
ของพระอินทร์จะเป็นพิเศษหน่อยก็ จะ ราชวัตรฉัตรธงจะใหญ่ กว่าของสามสิบสองท่าน และใต้ ฉัตรนั่นแหละ ฉัตรของท่านกับปาริฉัตร
ครับ
ปาริฉัตร เหมือนเราอยู่ภายใต้ปาริฉัตรเศรษฐีนั่นแหละ
อ๋อ
นั่นแหละฉัตรของพระอินทร์อะไรอย่างนั้นใครอยู่ใต้ปาริฉัตรเศรษฐีมั้ง เคยใครเคยอยู่ในยกมือดิ อ่าโอ้โหเคยอยู่ใต้ปาริฉัตรเศรษฐีครั้งนี้มีไหม อ่าแหมดีจัง ผ่านที่อัญเชิญ พระเขี้ยวแก้วเนี่ย ก็ประดิษฐานอยู่ใต้ ฉัตรนั้น พอถึงตรงนี้พระอินทร์และพระสหาย เปลี่ยนเป็นชุดขาวแล้ว
โอ้
สมาทานศีล
อืม
อุโบสถศีล
โอ้
สมาทานศีลเนี่ยนะ เป็นชุดขาว เครื่องประดับในตัวไม่มีเลย รัดเกล้ากรอบหน้าแหวนเบินสังวาน สังสวงอะไรต่างไม่มีเป็นชุดขาว แล้วก็ ห่มเสวียงบ่า ห่มเป็นไม่เสวียงบ่า ฮะ อาห่มยังไง เอออย่างนั้นแหละไม่ใช่ปากกามาผ้าอย่างนี้เลยเสวียงเสวียงบ่านะ เสวียงบ่า ชุดขาวหมดเลย แต่ว่าเทวดาอื่นก็ยังเป็นชุดหลากสี หลากหลาย บุตรภรรยาก็นั่งอยู่ข้างหลัง บุตรภรรยา สุธรรมาสุนันทาสุจิตา
สุดท้าย
สุชาดาแล้วก็ นอกจากสี่สุแล้วก็ไม่ใช่สุอีกอ่านะ อะไรต่างๆกัน แล้วก็ของของพระสหายก็มีของเขามีครอบครัว จะได้จำง่ายๆแล้วก็เทวดาก็เต็มหมดเลย ซึ่งก็สมาทานศีล แล้วท่านก็ นั่งสมาธิ เจริญสมาธิภาวนา ทั้งพระสหายทั้งหมด พระวิษณุกรรมก็อยู่ข้างๆพระอินทร์ นอกนั้นอยู่ข้างหลังหมดเลย ตามทันไหม
ทันครับ
ทันนะ ที่ท่านก็นั่งเจริญสมาธิภาวนา เนื่องจากท่านเป็นพระอริยบุคคล ท่านพระโสดาบัน มองเห็นธรรมกายพระโสดาบันชัดใสแจ่ม กี่วาหน้าตัก
ห้าวา
ห้าวาสูง ห้าวาอ่านั่นแหละ ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสเราจะไม่พูดรายละเอียด เอาว่าเป็นพระโสดาบันธรรมกายชัด นิ่ง ท่านก็หยุดไปในกลางธรรมกายนั่นแหละ นึกถึงบุญบารมีของท่านและกุศลและศรัทธา ว่า ด้วยจิตของพระโสดาบัน ว่าข้าพเจ้า ท้าวสักกะเทวราช มีกุศลศรัทธาอยากจะสร้างมหาเจดีย์ เป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลกอะไรกันก็ว่าเรื่อยเลยนะ เพื่อจะให้เอาไว้เป็น เนื้อนาบุญ ของหมู่ทวยเทพทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมอบรมเอาไว้ ดลบันดาลให้เกิดมหาเจดีย์ ที่ ยิ่งใหญ่สวยงาม แล้วก็ คู่ควร แก่การประดิษฐาน พระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอะไรเงี้ยในทำนองเงี้ยแต่ท่านพูดเพราะก็ดี หลวงพ่อก็ดูดูอยู่อย่างนั้นน่ะ อย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็นิ่ง หยุดในหยุดหยุดในหยุดอย่างที่สอนพวกเราเลยแหละนิ่ง ใครจะเอาไว้ในศูนย์กลางกายไว้ในตัวก็ได้หรือเอาตัวไว้ในศูนย์กลางกายก็ได้จำได้ไหม
ได้
อ่าจะได้เป็นวิธีเดียวกับพระอินทร์ในวันหลังเราจะได้ไปอธิษฐาน นะอย่างนี้นิ่ง สงบนิ่ง พอนิ่งจิตละเอียดเข้ากลางไปละเอียดถึงระดับ บุญบารมี เต็มที่ ก็เกิดภาพขึ้นมา ในกลางนั้น ของพระอินทร์ชัดขึ้นมาก่อน ของพระสหายชัดตามมา
อ๋อ
อ่า พระวิษณุกรรมชัดตามมาอีก พอชัดพร้อมๆกันแล้วนะ พอชัดพร้อมกันหมดแล้วนะ พลึบขึ้นมาเลย
โอ้
อ่าพลึบขึ้นมาเลยนะ พลึบขึ้นมาเลย ราชวัตรฉัตรธง ตรงข้างหน้าเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็น เป็นซุ้มประตู ซุ้มประตูใหญ่สี่ประตู ประตูเล็กอีกสามสิบสองประตู ก็แสดงว่า ระหว่างประตูใหญ่ต่อประตูใหญ่ก็มีซุ้มประตูเล็กอีกแปด
อ๋อ
แปดสี่ก็
สาม
สามสิบสองอ่านเลขภาพออกแล้วนะตอนนี้นะ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดแรกที่ ให้กองปฏิสันฐานแนะนำให้วางรองเท้า
ครับให้ถอนรองเท้า
นึกออกไหม
ครับ
อ่าจะได้ตามได้นะนี่ไงตรงนี้ไงที่หน้าอ่าถอดรองเท้าอะไรเงี้ย แป๊บหายอะไรเงี้ยนะอาศัยแป๊บมาอะไรเงี้ยตรงนี้ไง เพราะนั้นซุ้มก็เกิดขึ้น สี่หนึ่งสองสามสี่ ระหว่างนี้ก็แปด หนึ่งแปดอะไรเงี้ยนะ ได้เลยนะจ๊ะรวมแล้วเป็นสามสองนี่ฟังให้เป็นเพลินนะไม่ใช่เอาไปทำลานนะ นี่ฝันนะหลวงพ่อเล่าให้เอามัน เพราะมันคือการสร้างบารมี
การสร้างบารมี
อ่าต้องย้ำบ่อยๆ แล้วก็เกิดลานทองขึ้นมา
อืม
ลานทอง และก็ลานประทักษิณ
ครับ
นะ ลานทองลานประทักษิณ แล้วก็ซุ้มประตูทั้งสี่ พร้อมกับ กำแพงแก้ว
ครับ
และกำแพงแก้วด้านในอีกเจ็ดชั้น
อืม
และก็จึงไปถึงสเต็ปของ พระธาตุจุฬามณีที่จำลองแบบมาเป็นรูปบัวนี่ไง
ครับ
แล้วก็ ดอกบัวก็เป็น สีเขียวๆเหมือนเพชรเขียวหรือมรกตเขียวๆสวยๆนั่นแหละ บังเกิดขึ้นมาในตอนนั้นเลย พอบังเกิดขึ้นมาคราวนี้ก็ พระอินทร์ก็อัญเชิญกันไปเลย โทยเทพก็ตามเข้าไป แต่ตอนขึ้นมหาเจดีย์นั่นแหละ จะมีแต่พระอินทร์กับพระสหาย องค์อื่นบุญไม่ถึงอยู่ข้างนอก
อืม
ก็ขึ้นไปเลยผ่าน ซุ้มหลอดซุ้มประตูไปผ่านกำแพงแก้วทั้งเจ็ด สเต็ป แล้วผ่านเรื่อยไปถึงชั้นสุดท้าย สุดท้ายเนี่ยผนังมันก็ตันๆเงี้ยนะ ที่รองรับดอกบัวนึกออกไหม
ครับ
รองรับดอกบัว
ครับ
เจ็ดชั้นน่ะ
ครับ
ตามทันหรือเปล่านี่
ทันครับ
ทันนะ อ่า พระเองก็จะอธิษฐานจิต ระหว่างนั้นก็เทินบนศีรษะตลอดนะเทินตลอด อธิษฐานจิต ไอ้ตรงนั้นก็จะเปิดออกเป็นช่อง
โอ้
ให้พระอินทร์ครับพระสหายสามสิบสองเข้าไปข้างใน
อ๋อ
พระวิษณุกรรมด้วย พระวิษณุกรรม ข้างในก็จะเป็นที่โล่งๆแล้วก็มี เอ่อ จุฬามณีขนาดเล็กลงมา
อืม
เหมือนเราย่ออย่างนี้ไง
อ๋อย่อตัว
แต่นี่ไม่ใช่จุฬามณีนะ
ครับ
ย่อส่วน หมายความว่าอันเล็กซ้อนอยู่ในอันใหญ่
ครับ
รูปฟอร์มเหมือนกันต่างแต่ว่าไม่มีกำแพงแก้ว
อ๋อ
ลอยอยู่กลางอากาศ
อืม
ลอยอยู่กลางอากาศ ลินกับพระสหายก็ เดินประทักษิณสามรอบ เทินไปด้วย อ่าหลังนั้นก็ประคองอัญชลี ประทักษิณสามรอบ พอครบแล้วก็ อธิษฐานจิต ถือพานเทินบนศีรษะอธิษฐาน อัญเชิญเสด็จพระเขี้ยวแก้วเข้าไปประดิษฐาน ในเจดีย์น้อย จุฬามณีน้อยที่ลอยอยู่กลางอากาศ ถึงเวลาอันควรที่ จะเสด็จขึ้นไปประดิษฐาน ใน พระธาตุจุฬามณีน้อย ขออัญเชิญพระผู้เป็นพระเจ้าเสด็จเลยอะไร แต่ก่อนนี้ท่านก็จะ สวดสรรเสริญกัน บทเดียวกันเลย บทเดียวกันเลย ในไทยที่บทไหน อิติปิโสถูกต้องโอ้โห แม่ ลูกใครว่าเนี่ย
ลูกพระราช
อ่าอิติปิโส จ้ะเออบทนี้สำคัญเลย พระเขี้ยวแก้วสว่างว่า ลอยผ่ามิติเข้าไป ลอยอยู่ใน
เจดีย์
เจดีย์น้อยนั้น จนกระทั่งบัดนี้
อ๋อ
จนกระทั่งบัดนี้ไง แล้วก็อ่าแล้วก็ ลิงกับพระสหายพระวิษณุกรรมก็ประทักษิณอีกสามรอบ พอเสด็จออกมาไอ้ทางช่องเปิดนั้นก็ปิดสนิท ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้นะ
ครับ
แล้วก็เสด็จลงมานำประทักษิณ นำมาทักษิณ โดยวิธีการประคองอัญชลีและสวดบทอิติปิโสภควานี่แหละ สวดก็กระหึ่มก้องไปหมดเลย เพราะว่า ชั้นดาวดึงส์เป็นพุทธศาสนิกชนทั้งนั้น ฟังธรรม จากพระผู้มีพระภาคเจ้าตอนที่ท่านยังทรงพระชนชีพอยู่
ครับ
ก็สวดกันกระหึ่ม พอไปถึงซุ้มหนึ่งก็กราบเบญจางคประดิษฐ์
อภิวาท
อ่า กราบเบญจางคประดิษฐ์ แล้วก็ ลุกขึ้น สวดเดินสวดต่อไปประคองอัญชลีให้สวดอีกพอถึงอีกซุ้มหนึ่ง
เป็นจางครับ
อ่าเข้าเบญจางคประดิษฐ์อีก ทำอย่างนี้สามรอบ
สามรอบ
รวมกันแล้วก็กราบเบญจางคประดิษฐ์สิบสองครั้งนะ ถูกป่ะจ๊ะ
ถูก
สิบสองครั้งสี่ประตูไงสี่ซุ้ม
ครับ
อ่า สิบสองครั้งสามรอบสามรอบอย่างนั้น แล้วก็ เสด็จกลับเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ มหาธาตุ จุฬามณีพระเกศแก้วนี้ก็เป็นเนื้อนาบุญ ซึ่ง หลังจากดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ดังนั้นนับจาก ตรงนั้นมาถึงสองห้าสี่สามเนี่ย สร้างก่อนมหาธรรมกายเจดีย์กี่ปี
สองพันห้าร้อยสี่สิบสามปี สี่สิบสอง
สองพันห้าร้อยสี่สิบสามปีครับ
มาดูว่าจะสับสนไหม ฮะที่สายหน้าไปอย่างเงี้ย ยังยืนยัน
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ยืนยันนะ
ครับ
ยืนยันไหม
ครับ
เอาไม่รู้แล้วก็ไปยืนกันแล้วก็ยันกันแล้วกันนะ อาคีกีก็เท่านั้นนะจ๊ะ